สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตโพสต์ล่าสุดในวันนี้และคิวงานของน้องอุ๋งอิ๋งให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งและท่านผู้ชมทุกๆท่านโดยเฉพาะเขตพุทธมณฑลสายห้าจังหวัดนครปฐมวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งมีโพสต์สุดเฉียบมาในแนวคำคมและวลีเด็ดแบบโดนใจนะครับพร้อมทั้งขอบคุณทุกๆกำลังใจเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับมีข้อความว่าอุปสรรคทำให้เราเดินช้าลงแต่ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราต้องหยุดเดินล่าขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเลยเด้อจ้าขอบพระคุณที่ฮักแพงล่าขอบพระคุณที่บ่ทิ่มล่าบางเทื่อล่ามีท้อแท้แน่แต่ล่าก็มีพ่อแม่คอยให้กำลังใจล่าให้ล่าเดินเส้นทางนี้ให้มั่นคงขอบพระคุณลุงอำนาจแม่สุภาพพ่อโจแม่นุชที่ให้ล่าได้เข้ามาอยู่ในบ้านสาวน้อยล่าสิบเฮ็ดให้ผิดหวังในโตล่าเด้อจ้าเป็นอย่างไรบ้างครับวลีเด็ดหรือคำคมของน้องเฉียบไหมนะครับสำหรับผมถือว่าสาวน้อยเพียงอายุสิบหกปีแค่นี้สามารถมีคำคมหรือวลีเด็ดสุดเฉียบขนาดนี้ผมถือว่าสุดยอดมากๆครับส่วนคิวงานในวันนี้นะครับพี่น้องชาวพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียงวันนี้เตรียมม่วนสุดเหวี่ยงได้เลยนะครับเพราะสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปแสดงที่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสายห้าตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมวันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้มาคนเดียวนะครับมาพร้อมกับน้องโซเฟียอีกด้วยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องโซเฟียและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับไปส่งกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ